มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพล่าสุดริวอาทิตย์นักแสดงชื่อดังยุค เก้าสิบ ชีวิตพลิกผันไร้บ้าน กินนอนข้างถนน ล่าสุดรายการวันบันเทิงออกมาเปิดเผยชีวิตปัจจุบันของอาทิตย์ริว ที่กลายเป็นพ่อค้าตลาดนัด หยิบจับของมือสองมาขายแลกเงินเพื่อประทังชีวิต เงินทองทรัพย์สมบัติที่เคยมีตอนนี้หมดตัวไม่มีแม้แต่บ้าน บางครั้งต้องอาศัยอาบน้ำตามปั๊ม เปลี่ยนข้างถนนเป็นที่นอน ที่พีคสุดๆก็คือต้องรักษาอาการไบโพล่ามานานนับสิบปีค่ะ โดยริวอาทิตย์ในวัย สี่สิบสี่ ปี ได้เล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาอย่างเปิดใจบอกว่า ตนเองเคยโดนกล่าวหาว่าบ้าจิตหลุดไม่ปกติ สิบห้า ปี เป็นมรสุมชีวิตที่ถาโถมทั้งการทำงาน ชีวิตส่วนตัว ถึงขนาดต้องขายของเลี้ยงตัวเองเพราะว่าอยากจะมีชีวิตใหม่ อีกทั้งเจ้าตัวยังเคยมีอาการไบโพล่า ซึ่งใช้เวลารักษามานาน สิบ ปี เข้าออก ห้า โรงพยาบาล กระทั่งเริ่มใช้ธรรมะเยียวยาจนอาการดีขึ้น ส่วนสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิงมานาน สิบเจ็ด ปีนั้น อดีตพระเอกหนุ่มเผยว่าเป็นเพราะว่าต้องเผชิญปัญหาชีวิตมากมาย จึงทำให้ไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะว่าต้องแบกรับความกดดันทุกอย่าง รวมถึงเรื่องของความรักที่ไม่สมหวัง มีปัญหาภายในครอบครัว มีลูกก็ถูกกีดกันไม่ให้เจอหน้า ก็เลยต้องหันไปพึ่งแอลกอฮอล์ เปิดภาพล่าสุดริวอาทิตย์อดีตนักแสดงดังยุค เก้าสิบ ชีวิตพลิกผันไร้บ้านกินนอนข้างถนน ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟีโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ